สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งวันนี้ผมก็มีสมาชิกใหม่ของบางแสน AI ซึ่งก็คือหนังสือเล่มนี้ ครับ Arduino ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ที่น่าสนใจคือปี 2011 เนี่ยที่ผมกลับมาจากประเทศเยอรมนีตอนนั้นมันใหม่มากๆแต่ยังใช้กับ MATLAB ไม่ได้และนี่คือสิ่งที่ผมศึกษาในตอนนั้น และนี่ก็คือหุ่นยนต์ตัวแรกของผมที่ผมใช้ Arduino คอนเซปต์ของมันเนี่ยก็คือแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนฮะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการเขียนโปรแกรมควบคุมบนบอร์ดแล้วก็การ Connect กับ Power Supply ตรงนี้นะครับว่าจะ Connect ยังไงอันนี้สำคัญมากเพราะว่าพลังเนี่ยมันไม่พอในการที่จะทำให้ robot เนี่ยมันเคลื่อนที่ดังนั้นจะต้องมีความรู้ของการออกแบบวงจรอันนี้ขึ้นมาเองและก็เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้คลื่นสมองในการควบคุมผ่าน Arduino นี่คือสิ่งที่ 10 ปีที่แล้วทำไว้และก็เวลามันผ่านมาไวมากๆเลยหลังจากผมก่อตั้งบางแสน AI บนโลกออนไลน์สำเร็จตอนนี้ก็น่าจะนำสิ่งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมยังต้องการควบคุม Arduino โดยการใช้ Simulink ซึ่งงานวิจัยของผม 10 ปีที่แล้วยังไม่สามารถใช้งานผ่าน MATLAB ได้นี่คือข้อจำกัดหลักในตอนนั้นเลยปัญหาก็คืองานวิจัยของผมมันล้ำหน้าเกินเทคโนโลยีไปเป็น 10 ปีตอนนี้มันถึงเวลาแล้วครับบางทีของมันก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมเพราะถ้าย้อนกลับไป 10 ปีที่แล้วผมยังไม่สามารถสร้างสื่อได้ถึงแม้ว่ารู้จัก YouTube แล้วแต่ไม่สามารถตัดต่อวิดีโอได้องค์ประกอบในการทำงานเลยไม่ครบในส่วนของการเข้าถึงคอนเทนต์นี้จะเอาไว้ใน Education with DR. Tanet ในระดับเดียวกับที่วาง Python Content ราคานี้รวมค่าปรึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นการออกแบบ PID Controller และแน่นอนว่าคนที่อยู่ในระดับ AI Technology Consultant จะสามารถดูได้ด้วย